ไปปดมนุษย์อรเวียนขอ้าไปฉันจะไม่เขามเราครอบครัวเดียวกันมัเ๋ยวน้โอ้โอ้่โอ้กว่ใรง กูจะมีอีกคำและก็อีกคนน่ยฉันจะซุกแกฮเอาจริงดิอยู่ได้เฮ้แกร่โจริงเลยเออแวนเชื

โอ้โหโอ้โกทำได้ฉันไม่ได้ฉันประเจ้าและฉันมีนแอมช่วยทีเบียวอะไรวะข้าฉันมาฉันไม่ยอมเลค่ะเกข่าฉันข่าฉันเลวก็วก็แค่แค่ ได้แล้วเห็นรู้หรือเปล่าว่าเพื่อนมันมีฉากเก็บดีอย่างนี้นะ